พรุ่งนี้เลยเริ่มมาแล้ว
ครับผม คู่นี้เลย EP 3เป็นความเผ็ดระดับประถมอยู่
EP 3ก็เหมือนเริ่มใส่พริกเข้าไปครับ ปฐม
ว้าวประถมไปก่อน
พูดเร็วปฐมปฐม
ไม่น่าประถมนะ
เออ
ประถม
ปฐมนี่สำหรับผมคือปฐมนะ
เอามาเคลียร์เคลียร์เคลียร์อย่างนี้ไม่
ปฐม
ผมมียันปอเอกนู่นแหละ
จากตอนจบนี้ยังไม่
เฮ้ยมียันปอเอกเลยเหรอ
แต่ว่า
ปริญญาเอกปริญญาเอก
ค่อยๆ แบบ
อ๋อไต่ระดับไป
ไต่ระดับไป
ใช่ครับ ใช่ครับ อะไรครับ
เรียกได้ว่าเขาเรียกอะไรได้เกียรตินิยมเลย
เกียรตินิยม
แต่ EP 4นี่ข้ามไปปอตรีแล้วนะ ข้ามมาเลยเพราะว่า
อ๋อปฐมคือข้ามเลย
Advance
หวานเลยเหรอ
advance โอ้โหเรียกว่า กระแสเนี่ยดีครับยิ่งไกล
ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เหมือนจะมีแฟนๆเพิ่มขึ้นทุก
ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
EP ป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเหมือนแต่ละซีนของเราแต่ละ EP มันค่อยๆไต่ระดับไปเหมือนแฟนเลยนะ
ใช่แต่ระดับครับเหมือนแต่ระดับ
เราจริงๆหายเหนื่อยครับหายเหนื่อยแทนทีมงานหายเหนื่อยแทนนักแสดงทุกคน
ใช่ครับ
มีความสุขมากครับที่เห็นแฟนๆชื่นชอบที่สิ่งที่เราทำมา
ใช่ครับ
ครับ ก็
เพราะผมข้ามเลยครับแล้วก็ด่ากันแซ่บ
ข้าม ด่าแซ่บกันทุก EP
ไม่ได้รักกันนะด่ากัน
ด่าไว้ก่อน
ด่ากันแซ่บทุก EP แล้วก็ EP หน้าหวังว่านะ หวังว่าจะมีอะไรเพิ่มขึ้นให้แฟนๆได้ติดตาม
ไม่อาจจะโตกว่า
เป็นหวังหรือเปล่า
เราเป็น การ
ใช่
แต่ในมุม EP ที่3สุดท้ายเนี่ยมีความน่าสงสารในอดีตนิดๆ
เพราะเขาเป็นคนที่ อยู่คนเดียวมาตลอด
ใช่ครับ ต้องมีคนคอยดูแลพอมีเจเจเข้ามาก็ หวั่นไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวรอดู
ค้างคาค้างคา
เรียกได้ว่าป่าแกล้งสาววาย
เออ ค้างอาจจะค้างคากันหน่อยแต่ว่าผมเชื่อว่า
ป่าแกล้งสาววาย
EP 4เนี่ยทุกคนที่ค้างคาเนี่ยน่าจะไม่ค้างคากันแล้วครับ
หรือเปล่า
ครับเลย
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับ เพราะรับประกันแล้วว่าความสนุกมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตาม EP เลยครับ
ครับ ผมไหม
ผมอุ้ย
ผม คือก็มันเป็นซีรีส์เกี่ยวกับอาหารนะเนาะมันก็ต้องครบทุกรสชาติว่า
ก็มี ผมเป็นยาอย่างนี้หรือเปล่า
หวานเป็นลงผมเป็นยานะ กะเพราใส่ดีนิดหน่อย ไม่ใช่นะ
ไม่เอาอย่างนั้น
พิสูจน์
พลิกเลย
เล็กเลย
การบ้านเรียกได้ว่าผมเชื่อว่าทุกคนทำการบ้านหนักทุกคนแหละเพราะว่าด้วยความที่อย่างเราเนี่ยพลิก character เนาะ
ใช่ครับ เป็น character เลยครับ
อย่างน้องบางคนก็เป็นเรื่องแรก
เป็นเรื่องแรกเลย
ก็เรียกได้ว่าทำการบ้านหนักกันคนละแนวทางกัน ใช่แต่พอทำการบ้านไปเรื่อยๆแล้วก็เราพออินกับตัวละครมากขึ้นถ่ายไปเรื่อยๆเข้าใจตัวละครมากขึ้นก็รู้สึกเด็กๆทุกคน แล้วก็ คนในกองในอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทำงานฟรีขึ้น
ใช่
มันโฟล์นะ
ใช่
ผมมีความสนุกความ enjoy กับตัวละครมากขึ้นครับ
ใช่
มันก็อย่างที่สารบอกแหละมันค่อยๆจูนกันติดแล้วก็
อืม
ไล่ระดับไปตามความอะไรตามซีนไปอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆก็มีความสุขที่ได้ทำงานกับทุกคนแล้วก็ด้วย
อ่า
partner มันก็ค่อยๆไล่ระดับไปบางทีมัน เขาเรียกมันจูนเข้ากับ ตัวเราอ่ะ
อืม
มันก็ยิ่งไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ เราเหรอ
ระดับแล้ว
ลำดับ
คุณระดับไหนนะ
ระดับเหรอ ปอตรีไอ้ปอเอกอะ
เออ
โอ้
ผมศาสตราจารย์แล้วอะ
เอ้ย
อาจารย์ด็อกเตอร์
ศาสตราจารย์ก็คือปอเอก
ศาสตราจารย์แล้ว ยิ่งกว่าอีก
คุณไปก่อนผมไปก่อน
ไปก่อนไปก่อนไปให้สุดด้วย ครับเฮ้ยระดับนี้เหมือนกัน
ก็ถ้าพูดถึงความเผ็ดร้อนเนี่ยก็อย่างที่เพชรบอกนะที่เป็นอาจารย์ไปแล้วแต่ถ้าพูดถึงความหวานเนี่ยมันก็ยังประถมอยู่
อ่า
เพราะว่ามันก็ต้องค่อยที่จะแบบว่าเปิดใจให้กัน
ใช่เพราะว่ามันด่ากันตลอดเดี๋ยวเรามารอดูว่าเราจะรักกันเมื่อไหร่ หวาน
หวานกี่โมง
ผมก็สงสัยอยู่
เดี๋ยวผมโทรบอกแล้วกันว่าหวานกี่โมง
อ่า ก็บอกพี่เอ็กซ์พอเลยพี่
ผมเองตอนไหนนะผมจำไม่ได้
ครับผม ก็มันสืบเนื่องมาจากเรื่องที่แล้วด้วยที่เราเคยเล่นคู่กันครับพอมาเล่นเรื่องนี้ก็แบบง่ายขึ้นครับมันมีความโฟล์ความอะไรอยู่แล้วครับ
ความเป็นสายลับคนมันไม่ได้ต้องจูนอะไรมาก แต่ว่าสิ่งที่เราต้องจูนอุ้ยอะไร สิ่งที่เราต้องจูนใหม่ก็คือเพราะด้วยความเป็นบทบาทใหม่
ใช่ครับตัวละครใหม่
ของเราสองคน เราก็อยากให้แบบตัวละครสองตัวเนี่ย มันคลิกกันได้มากที่สุด
ใช่
แล้วก็
มีชีวิตมีชีวามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะช่วงแรกอาจจะต้องจูนกับตัวละครหน่อยนึงครับแต่พอเริ่มจูนติดปุ๊บโอ้โหโฟล์เลยทีนี้
ใช่ใช่ อืม มันเลยทีนี้
สนุกกันเลยครับทั้งในกองเอยตัวเราเองก็เล่นแล้วก็สนุกครับ
ครับ
ตอนตึง
ตอนตึงเหรอ เรียกได้ว่าเมื่อยหน้าเหมือนกันนะบ้าง เมื่อยหน้าช่วงแรกเมื่อยหน้าเหมือนกัน มันตึงเลยขนาดนั้นคือเราเล่นเองเราก็ยังด่าตัวละครเองว่า
อ่า
แต่ชีวิตเนี่ยคือจะไม่ยิ้มไม่ไม่มีอารมณ์อื่นเลยเหรอใจแบบดีใจหรือว่าใจดีกับคนอื่นบ้างก็ตึงแล้วก็ด่าเขาไปทั่วอะไรเงี้ยครับ
ไม่แต่พอประวานเข้ามาก็ค่อยยิ้มได้มากขึ้นไง
อ่ามีสีสัน
มีสีสันมากขึ้น
มีสีสันนะแต่ล่าสุดเห็นไล่เขาออกอยู่นะ
ยังตึงอยู่อ่ะยัง
ยังตึงอยู่ยังตึงอยู่
ได้แล้วอะไรอีก
ตึงอยู่
ได้แล้วนะอีก EP ถัดไปใช่ไหมครับผมว่าความสัมพันธ์ของตัวละครก็จะมากขึ้นให้ทุกคนได้เห็นชัดเจนมากขึ้นครับแล้วก็เรื่องความลับครับที่แบบ
มากขึ้น
ครับ
แต่ละคนมีความลับอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะถูกคลายมากขึ้น
ใช่
ว่าจะเป็นไงว่าเอ้ยจะรู้ความลับเมื่อไหร่จะต้องมีการทำเตรียมแผนยังไงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งแต่ละคนไม่ได้มาเป็นเชฟแค่แบบเฮ้ยแค่อยากจะสืบทอดนะ
ใช่ใช่
มันมีอีกเรื่องราวของเขา
พอเริ่ม แบบลองดูตัวละครอื่นๆครับเขาก็มีความลับเหมือนกัน
ใช่ ลอง
ครับผมก็ขอฝากซีรีส์รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวครับผม on air ทุกวันศุกร์นะครับทางช่องวัน31เวลา 4 ทุ่ม 15ครับผม
แล้วก็สามารถดูเวอร์ชันออนไลน์ uncut นะครับทางแอป iQIYI หรือว่าเว็บ iq.com นะครับ
แล้วก็ยังมีเพลงของพวกเราทุกคนนะครับมีอยู่3เพลงด้วยกันครับห้ามไม่ทันครับชอบพี่แล้วก็พูดกันครับก็สามารถฟังได้ ทุกแพลตฟอร์ม
สตรีมมิ่งนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับ
นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นิ่งจ้า ไปเหมือนกองพี่หนุ่ม
ได้เลย
ใหญ่ไม่ได้ที่มันแคบ
อันนี้รูปเหรอครับ เขาถามเพื่อความแน่ใจครับ
ครับ หนึ่งไม่ได้ อะไรกัน
อะไรนะครับ
เบียด
ได้ไหม ล้างกัน
เอาแบบ benefit อ่ะ
ไม่เป็นสิว่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย